ที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า เอ็ม วี ไอ พี เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ Yo what's up it's me NOTICE นะสวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ โนติส อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า เควตซัลโคอาท นั่นเอง พี่ไม่รู้ว่าพี่อ่านชื่อผิดไหม ถ้าพี่อ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ในส่วนของตัว เควตซัลโคอาท พี่มองว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว buff เพื่อนได้ แล้วก็ตัวเองก็มี damage ด้วย ตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Summer Unit นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท่าการโจมตีกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู passive เหมือนเดิมนะครับผม โอเค โอเค ในส่วนของ placement นะครับ ตัวของ เควตซัลโคอาท สามารถวางได้ทั้งหมด สาม ตัวละครนะครับผม แล้วก็วางท่าแรกเนี่ยจะเป็นของ Circle เอ โอ อี นะครับผม แล้วก็ค่าอัพเต็มทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันหนึ่งร้อย นะครับผม โดยท่าแรกจะเป็นการเหมือนพุ่งไปโจมตีนะครับผม ซึ่งจะอยู่ที่อ่าหนึ่งฮิตนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีฮิตเดียวนะครับ โอเค Piedra del Sol นะครับผม อันนี้อาจจะเป็นฮิตเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน มา เดี๋ยวเราลองดูกัน อ่าเอาสามฮิตปะ เพราะว่าเกาะหายเลยนะ เออ อันนี้เกาะหายเลยนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูท่าการโจมตีต่อไปเลยแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นท่าอัลติมาโทป้าพัทดาอ่าพี่ไม่รู้พี่อ่านถูกไหม <laughs> โอ้ ท่านี้เป็นท่า Full เอ โอ อี นะ อ่า เป็นท่า Full เอ โอ อี นะครับ ทำความเสียหายหกหมื่นเลยเหรอแปดหมื่นอ๋อ มันจะเป็น น่าจะเป็นในส่วนของ passive นะ โอ้แต่ damage แรงนะ โอ้ย ขึ้นไปแสนหนึ่งแล้วอะเออ damage แรงอะแล้วก็กลับมาเป็น สี่หมื่นนะครับ อ๋อ คือคือ damage พื้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นนะครับ ถ้าเราอัพถึงขั้นนี้เนาะ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูท่าสุดท้ายกัน ท่าสุดท้าย เอ่อ โอ้ อ่านไม่ถูกแล้วกัน <laughs> โอเค เอาเป็นว่าท่าสุดท้ายเราไปดูกัน อ๋อ เป็น Full เอ โอ อี เหรออ่าเป็น Full Full เอ โอ อี จริง จะเป็นท่าพุ่งไปโจมตีเหมือนเดิมหรือเปล่า อ๋อ มันสลับท่า อ่า ใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็นในส่วนของ passive นะตรงนี้ คือท่าเนี่ยมันจะทำการวนโจมตี อ่า passive ไปเรื่อยๆนะ โอเค อ่า โอเค เข้าใจละ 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 คืออันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ passive ก็มันจะมีท่าที่สลับหลาย ๆ ท่า จะสังเกตได้ว่ามันจะมีการแบบหมุนเวียนท่าการโจมตีไปเรื่อย ๆ นะครับผม ก็จะเป็นท่ากระทืบพื้น ท่าพุ่งไปชน แล้วก็ท่า ท่าต่อยแบบว่าต่อยแล้วมีลำแสงลงมาจากฟ้านะ แล้วก็ท่านี้จะเป็นท่ากระโดดถีบอยู่กับที่ แล้วก็จะมีท่ากระทืบพื้น อ่าในท่ากระทืบพื้นปะอ่านี่ท่ากระทืบพื้น แล้วก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งก็คือท่าแสงใช่ไหม ท่าที่แบบพุ่งเข้าไปแล้วเป็นท่าแสง อ่าโอเคเข้าใจละ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ passive นะครับ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมมันมีท่าการโจมตีหลายท่านะครับผมโอเค ในส่วนของท่าการโจมตีเราก็ดูกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ passive กันนะครับ ว่าตัวของ Quetzalcoatl มี passive อะไรกันบ้างนะครับผมโอเค ในส่วนแรกนะครับ ในส่วนของ Lover of Humanity นะครับ การโจมตีจะมอบสถานะเผาไหม้ซึ่งจะทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ห้า วินาที แล้วก็ทำการ buff damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ unit ไฟที่อยู่ในระยะการโจมตีนะครับผม passive ที่สองครับ The Sun God นะครับ โดย unit ตัวนี้จะโจมตีเป็นการหมุนเวียนนะครับ ถ้าการโจมตีจะอยู่ที่ สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ สี่ ตามลำดับนะครับผม ซึ่งจะบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสามารถซ้อนทับได้ในแต่ละครั้งที่ใช้ท่าการโจมตีใหม่นะครับ แต่ว่าโบนัสตรงนี้เนี่ยจะถูก reset เมื่ออการเวียนท่าการโจมตีเนี่ยกลับไปเป็นท่าที่สองนะครับ จะสังเกตได้ว่า อ่ะเมื่อกี้ท่าแรกอ่ะก็จะบวก ห้าสิบ ก่อนใช่ไหมอ่ะอันนี้บวก ห้าสิบ แล้วอ่าท่าการพุ่งไปเนี่ยบวก ห้าสิบ Full แอล อี ปุ๊บ อันนี้คือกระทืบอยู่กับที่ก็จะบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น สอง เท่า แล้วก็จะมีครั้งหนึ่งที่โจมตีกระทืบพื้นก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะ reset เป็นท่าหนึ่งก็คือท่าพุ่งเข้าไปอีกรอบหนึ่งอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหม อ่าประมาณนี้ ซึ่งหลาย ๆ ตัวที่พี่ showcase มาเนี่ย ก็ตอนนี้ตัวนี้เนี่ย Quetzalcoatl เป็นตัวที่ สาม แล้วนะครับ พี่จะบอกว่าต่อให้เราดูแบบว่าเริ่มแรกเลยโดยที่มันไม่ตีเนี่ย อ่าเราอัพเต็ม แต่ว่าข้อเสียพี่มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการที่อัพแพงนิดนึง แต่ว่าพี่บอกเลยว่า ดี พี เอส สูงนะ damage หกหมื่น cooldown หกจุดเจ็ด Full แอล อี ด้วยนะ อันนี้ตัวนี้เนี่ยพี่มองว่าได้ทั้ง sup เพื่อนก็ดี แล้วก็ได้ทั้งทำ damage เองก็ดีนะ เออ แล้วก็อย่างที่หลาย ๆ คนเนี่ยสังเกตว่าคือ stat พี่หรืออะไรที่พี่ทำในคลิป showcase ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ไม่มี buff เลยนะครับ คือเป็นตัว traitless หรือว่าไม่มีไม่มี trait นั่นเองนะครับ เก่งมากนะ damage แสนสองเป็นตัวตู้หาง่ายเนี่ยพี่มองว่าอัปเดตนี้เนี่ยควรจะนะควรจะกลับมาเล่นหรือว่ามือใหม่อย่างน้อยเนี่ยควรจะทิ้ง เอ เอฟ เค Chamber ไว้นะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาแต้มมาสุ่มเนี่ยแล้วได้ตัวแบบนี้เนี่ยมันเล่นได้เลยนะ เออ damage มันค่อนข้างสูงเลยนะครับ ข้อเสียมันอาจจะแบบนั่นแหละเรื่องค่าอัพค่าองค่าอัพแต่ว่าอ่าค่าวาง placement พี่มองว่าไม่ได้แย่เลยครับ ค่าวาง placement นี่ค่อนข้างถูกเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปรีวิว Quetzalcoatl ก็จบกันไปแค่นี้นะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ